ด
สมอื่นอย่าไปเว้า
คนเปิดสองพันห้าร้อย
เราได้สิบห้าปี
หกสิบห้า โอ
เด็กหัวก็ออก
้ ห่วย เพลงแรกที่พ่อ มีชื่อเสียงและสั่งชื่อเสียงให้สาธิตทองจันทร์คือเพลงอย่างพ่อ
เพียงเริ่มเราเขียนให้
มีก่อน
ปีเราไปเอาไอ้นี่อยู่
พ่อคำเกิงบ่ครับ
พร้อมเกิน ชุดแรกคือเพลงแรกนี่อันนี้เอาไปหัดใส่อันอิเล็กโทรนหน่อยไหม กดเป็นกล่องตึงๆเพียงครั้งเดียวที่เจอกัน
นี่คือเพลงแรกบ่ที่ดังครับ
เพลงแรกเลย
อู้เพียงครั้งเดียวที่เจอกัน
นี่แหละไปซ้อมด้วยกัน
ให้นอนฝัน
เพียงครั้งเดียวที่เจอกันเก็บไปฝันถึงเธออยู่เสมอ
ถึงเธอเสมอ
แต่ก่อนเมตตาและสงสารเธอซื่อจนเสือจนน้ำตาตกใน
น้ำตาตกใน มองเห็นเธอเศร้าซึม
เออเศร้าซึม
สลือสลึมโอ้โห
สลือสลืมทนดูอยู่ไม่ไหว
เพลงนี้นะ
ผู้ใดอกหักก็ต้องมาหา
ครับ
มา
พ่อนี่สาธิตทองจันทร์